พสกนิกรทุกหมู่เหล่าในพื้นที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนับหมื่นคนร่วมกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา นายวณิพงษ์มุนีน้อย นายอำเภอละแม พร้อมด้วยนายนันทภพเอื้ออารี สมาชิกสภาอบจชุมพรเขตอำเภอละแม และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในพื้นที่อำเภอละแมนับหมื่นคน ได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นำหน้าขบวนธงชาติ และธงตราสัญลักษณ์ ขบวนผ่านพุ่มราชสักการะ ประกอบเป็นยุคขบวนแห่เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดินผ่านในเขตเทศบาลตำบลละแม มุ่งหน้าเข้าสู่มณฑลพิธี ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือราชามีองค์ราชันผู้อดทนทุ่มเทบากบั่น เติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเหนือดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักใครสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง
เหนือใต้อีสานออกตกคือมรดกแห่งความสามัคคี คนไทยเป็นไทยวันนี้กินดีอยู่ดีทั้งมีชื่อเสียงเหนือสิ่งอื่นใดใต้ล่ามิอาจสรรหาถ้อยคำร้อยเรียงเทียบได้น้ำพระทัยหล่อเลี้ยง ประสบนิกรให้อยู่เย็นเป็นสุข
ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
นะครับทราบมาวันนี้นะครับว่า จ่าเอกหญิงพลัสคงเรืองนะครับเจ้าพนักงานที่วัตถุพัฒนาสมเด็จเสนอและขึ้นไปจอมเตอร์ นะครับท่านจะร่วมในพิธีได้ นะครับการนำความสำคัญนะ เข้าสู่ณพระที่นั่งในพิธีเพราะว่าของ
ตาม
นะครับ
ว่า
ตั้งแต่ดำเนิน
นะคะสีขวัญ คุณธนตำรวจตำรงค่ะกองเอก ค่ะ สุภาพสตรี ก็จะสื่อสนามเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ มี ที่ทยอยเข้าสู่สนามนั้นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่ม ขออนุญาตนะคะไม่ไม่ไม่เอ่ยชื่อตรงนี้ต้องขอ
ต่อมาบรรดาพสกนิกรชาวอำเภอละแมทุกหมู่เหล่าได้ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นนายวณิพงษ์มุนีน้อยนายอำเภอละแมได้เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลและร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาสดุดีมหาราชินีและเพลงสรรเสริญพระบารมี
ทหาร ตลอดจนพ่อค้าและประชาชนทุกหมู่เหล่า ณ มณฑลแห่งนี้ ล้วนที่ใต้ฝ่าทองทรงพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์
ชมรมผู้สูงอายุนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ราพัฒน์พิบูลค่ะ ผู้ถือพานพุ่มคุณนงรัก หนูม่วงและคุณสำรวยแดงกลับค่ะ
สถานีตำรวจภูธรละแม โดยท่านพันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์ และผู้ถือพานพุ่ม
ผู้ถือพานพุ่มร้อยตำรวจโทศักดิ์ชัยเอี่ยมสวนและร้อยตำรวจตรีหญิงรัชนาหนูน้อย
ต่อจากสถานีตำรวจภูธรละแมแม่บ้านตำรวจแล้ว
นางสุณัฐพรนะคะทองอ่อนและนางนูรูทองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะเรียนเชิญนะคะ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะขอให้เตรียมตัวด้วยนะคะ
ตามลำดับที่ลงทะเบียน องค์การบริหารส่วนตำบลละแมเป็นเจ้า องค์การบริหารส่วนตำบลละแมโดยท่านนายกอภิชาสมซื่อและคณะ
ต่อมา
และพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญภายใต้ พระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรง พร้อมทั้งสมเด็จพระนาง พระชนพรรษาที่ยืนนาน เหล่าพสกนิกรชาวไทย ตลอด
บนเวทีคือความงดงาม ราชัน